เรามาต่อกันที่ข้อ 9 นะครับ ข้อ 9 บอกว่าออกแรงขนาด 150 นิวตันนะครับ ออกแรงขนาด 150 นิวตัน แสดงว่าโจทย์ให้ F มานะครับ 150 นิวตันผลักวัตถุมวล m นะครับ m เท่ากับ 10 กิโลกรัม ให้เคลื่อนที่จากจุดนิ่งไปตามแนวราบได้ s นะครับ เท่ากับ 5 เมตร ในเวลา t เท่ากับ 2 วินะครับ ทีนี้โจทย์ให้มาด้วยว่าถ้าสัมประสิทธิ์เห็นไหมครับ สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเนี่ยก็คือเจ้ามิวนั่นเองนะครับ มิวคือ 0.5 หรือ1ส่วน2หลังจากที่เราได้ detail ทั้งหมดนะครับ เราก็มาดูนะครับว่าโจทย์ต้องการนะครับ โจทย์ต้องการอะไรครับ โจทย์ต้องการกำลังที่ใช้ในการผลักวัตถุนี้นะครับ โจทย์ต้องการกำลังนะครับ จาก W เท่ากับ Fs cos theta นะครับ ข้อนี้ cos เป็น 1 ผมไม่เขียนนะครับ W ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ F โจทย์ให้มาก็คือ 150 ครับ S คือเท่าไหร่ครับ S คือ 5 ใส่เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาหากำลังนะครับกำลัง P เท่ากับ W ส่วน T P เท่ากับ W คือเท่าไหร่ครับ 150 คูณ 5 หารด้วย 2 ดังนั้น P เท่ากับตัดตัวเลขนิดนึงนะครับ 2 1 เป็น 2 2 75 นะครับเอา5คูณครับ 5 5 25ทด2 5 7 35 เป็น 37 นะครับ 5 5 25ทด2 5 5 35 โอเค 37 ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ 375 วัตต์นะครับ และทีนี้ก็จะมีเกิดความสงสัยว่าอ้าวแล้วโจทย์ให้ข้อมูลมาตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่จำเป็นต้องใช้เหรอ ไม่จำเป็นต้องใช้ครับ เพราะว่าโจทย์ไม่ได้ถามงานของแรงเสียดทานนะครับ เราก็เลยไม่ได้ใช้ ทีนี้ผมก็จะสรุปให้ฟังว่า ในวิชาฟิสิกส์เนี่ยให้ข้อมูลมาทั้งหมดเนี่ยตั้งเยอะแยะมากมายเลย ไม่จำเป็นต้องใช้ทุกตัวนะครับ ในวิชาฟิสิกส์นะครับ แต่ถ้าเป็นวิชาคณิตศาสตร์ โจทย์ให้มากี่ตัวเราต้องใช้ให้หมด ถ้าใช้ไม่หมดก็คือผิดนะครับ